รับรองไม่อยู่กับมึงหรอกนะไม่อยู่ด้วยหรอกแต่กูจะบอกอะไรให้นะกูจะบอกอะไรให้นะถ้าเป็นกูนี่นะกูมานึกได้ทีหลังว่าโอ้โหมึงนี่เหรอเอาเส้นกูไปนะมึงนี่มึงเถอะมึงไปอยู่ในนั้นกูไม่ส่งข้าวมึงถ้าเป็นอีแจ๊นะถ้าเป็นอีแจ๊นะอีแจ๊ใจดำ <laughs> ถ้าเป็นแจ๊นะแจ๊ใจดำนะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแล้วเกิดว่าวันว่างๆนะเกิดมีวันว่างๆแล้วนั่งไปนั่งมานะนึกถึงคำพูดอีกุลามันพูดนะมันแบบเออกูคิดไปคิดมาแล้วที่มันพูดก็มีเหตุผลนะ ที่แจ๊พูดก็มีเหตุผลกูว่าต้องใช่แน่ๆอะไรแบบเนี้ยเกิดว่าวันที่มันวันว่างๆแล้วนึกได้ว่าเอออาจจะใช่นะ ถ้าเป็นกูนะกูไม่ไปส่งข้าวส่งน้ำหรอกจะกี่ปีก็ช่างเออ กูบอกเลยถ้าเป็นกูก็ไม่ส่งนะในนั้นก็มีกิน คิดนะคิดนะคิดนะ อย่าอคติลองคิดดูอย่าอคติลองคิดดูอย่าเอาอคตินะ คิดด้วยเหตุด้วยผลอันนี้กูไม่ได้กล่อมประสาทมึงให้มึงนึกย้อนวันที่นั่งฟังด้วยกันนะนะวันที่นั่งดูนั่งฟังนั่งพิจารณาอะไรด้วยกันแต่เข้าใจหรอกนะว่าสมองมึงอาจจะไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่หรอกตอนนั้นอาจจะแบบตื่นตระหนกกับการต้องตกเป็นผู้ร้ายอะไรนู่นนั่นนี่ต่างๆนะแต่ว่ากูสติเต็ม <laughs> กูสติเต็มนะแจ๊นะสติเต็มค่ะเต็มร้อยเลยแจ๊นะทุกวันทุกวันนี่กินกาแฟนะชีวิตเดินได้เพราะคาเฟอีนบอกเลยนะเช้ามานี่กูกินกาแฟก่อนข้าวข้าวเช้าไม่เคยกินสักวันนะ ไปสืบพยานคดีน้องชมพู่ไม่เคยกินข้าวเช้าเลยสักครั้งหนึ่ง นะไม่เคยกินข้าวเช้าเลยพี่น้องเอ๋ย ไปพักที่พักมีข้าวเช้าให้กินนะแต่ด้วยความที่อยากตื่นขึ้นมาแล้วก็ไลฟ์สดอยากตื่นขึ้นมาแล้วก็สายๆแล้วก็ไปเลยอะไรแบบนี้นะตื่นสายๆแล้วไปเลยอะไรแบบนี้นะข้าวเช้าไม่เคยแตะกาแฟแก้วเดียวกาแฟแก้วเดียวอยู่อย่างนั้นนะโตได้เพราะคาเฟอีนนะตอนนั้นอะสมองนี่เต็มเปี่ยมสิบเอ็ดนาฬิกาเริ่มตัวสั่นแล้วหิว <laughs> สิบเอ็ดนาฬิกาเริ่มสั่นแล้วแล้วภาพวาดภาพวาดเมื่อกี้นี่นะเป็นภาพที่สำคัญมากนะ นึกย้อนตามกูนะนึกย้อนตามกูนะว่าภาพวาดอันนี้สำคัญมากนะนะมึงนะ เนี่ยถึงแม้ว่าภาพมันจะภาพมันจะพิลึกพิลั่นซะหน่อยนะ <laughs> นี่นะภาพมันพิลึกพิลึกแบบนี้มึงนึกย้อนตามกูนะกูจะบอกให้นะมึงนึกย้อนนึกย้อนมึงนึกย้อนว่าภาพนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นภาพนี้นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะการเดินวนจากนี่มานี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องใช้เวลาเท่านั้นเท่านี้เดินวนมาจากนี้แล้วทำยังไงนี่นี่ยังไงไงนะนะแล้วมึงมึงไปคิดนะมึงไปคิดนะว่าตอนนั้นเราฟังแบบเออเนื้อเรื่องมันเป็นไงวะ มันสมเหตุสมผลไหมมึงลองคิดนะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เหยื่อตกปลานะไม่ใช่คนกระโดดนะไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่แบบเกี่ยวกับสวิงอะไรไม่ใช่นะอันนี้คือภาพวาดคดีฆาตกรรม <laughs> อันนี้คือภาพวาดจากจินตนาการในคดีฆาตกรรม <laughs> นั่นแหละ โอ้วาดเป๊ะมากนะพี่เตอย่าไปดูถูกนะไม่มีลบภาพวาดเนี้ยเป๊ะมากพี่คิดดูวาดด้วยปากกาไม่มีลบพี่ไม่มีลบไม่มีวาดผิด <laughs> อยู่ม.ปลายเรียนศิลปะมาสามปีสี่ปีสามปีนะได้นี่แหละพี่นะถ้าไม่ได้เรียนนี่วาดไม่รู้เรื่องเลยนะโชคดีที่เรียนศิลป์มาสามปีนะมสี่มห้ามหก เนี่ยครูเห็นครูต้องภูมิใจ <laughs> ถ้าครูได้เห็นนะถ้าครูได้เห็นนะครูต้องภูมิใจในตัวแจ๊มากๆเลยอาจารย์แต่ละท่านนะคงแบบเออนะเก่งมากเลยเยี่ยมมากเลยนี่มันต้องสเก็ตภาพได้แบบนี้สิลูกศิษย์ครู <laughs> มันต้องเร็วมันต้องทันนะถ้าไม่อธิบายแล้วก็ไปตกที่ไหนไม่มีใครรู้หรอกว่าภาพอะไร <laughs> สมุดเล่มนี้นะสมุดเล่มนี้ภาพนี้นะถ้าไปตกที่อื่นนี่ไม่มีใครรู้หรอกว่านี่อะไร <laughs> <laughs> การวาดรูปชั้นสูง ใช่ เนี่ยนะ ไม่ได้ห่วงเลยว่าถ้าไปตกที่ไหนแล้วจะมีใครเข้าใจว่ามันคืออะไร <chuckles> ไม่ต้องสนใจเลยว่าหล่นแล้วต้องไปตามเก็บเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ ไม่สนใจนะ ไม่ใช่เรื่องราวอันตรายคอขาดบาดตายอะไร <chuckles> พี่นิตยาสวัสดีค่ะ มันจะหล่นไหนตกไหนช่างมันนะ เดี๋ยวกูวาดเอาใหม่กูวาดได้แบบเนี้ยนะ ไปตกตรงไหนก็ไม่มีใครเก็บหรอก ก็ไม่สนใจว่ามันคืออะไร <laughs> ท็อป <laughs> นะ ลองนึกย้อนไปดูนะ ลองนึกย้อนไปดูนะ ทำใจร่มๆ ทำใจเย็นๆ อย่าอคติกับกูนะ มึงหลับตาซะนะ มึงหลับตา แล้วอย่าคิดว่ากูพูดเดี๋ยวเพื่อที่จะใส่ร้ายใส่ความอะไรนะ ย้อนนึก ย้อนคิด พี่นกเอี้ยงสวัสดีค่ะ ย้อนคิดด้วยเหตุด้วยผล ด้วยหลักฐาน ด้วยหลักการนะ ความน่าจะเป็นอะไรต่างๆ ย้อนคิดนะ ย้อนคิด อย่าเชื่อกูนะ อย่าเชื่อผู้หญิงคนนี้ อย่าเชื่อผู้หญิงคนนี้ แล้วมึงคิดตาม ใจเย็นๆ นะ มันจริงเหรอวะที่เดินอ้อมจากทางหัวลงมาถึงเท้านะ ร่างคนแค่เก้าสิบเซนเนี่ย มันจริงเหรอวะที่ต้องใช้เวลาห้านาทีในการเดินอ้อมเนี่ย มันจริงไหมวะ มันจริงไหมนะ มันจริงไหมนะ ที่เราจะเดินอ้อมวัตถุแค่เก้าสิบเซนนี่ตั้งห้านาที มันจริงไหมนะ มึงลองคิด มึงลองคิด <laughs> มันเป็นได้ไหมวะ เป็นไปได้ไหมวะ ผู้ชายหนึ่งคนเนี่ย สามารถก้าวข้ามความยาวความกว้างเก้าสิบเซนได้ไหมคะ นะ สมมุติว่าของสิ่งนี้กว้าง ปากกากว้างเก้าสิบเซนนะ คุณสามารถก้าวข้ามแบบนี้ได้ไหมคะ ก้าวเดียว คุณสามารถก้าวข้ามได้ไหม แค่ก้าวเดียว นะ แค่ก้าวเดียว คุณสามารถก้าวข้ามได้ไหม ลองก้าวดูว่าก้าวเราหนึ่งก้าวเนี่ย กี่เซน แม่สาวว่าถ้าก้าวกระโดดเบาๆหน่อย หนึ่งเมตรได้นะ หนึ่งเมตรได้ เนี่ย เก้าสิบเซน วัตถุที่อยู่ตรงนี้ เก้าสิบเซน การที่คุณจะเดินวนจากตรงนี้มาตรงนี้ ใช้เวลาห้านาที มันใช่ไหม ก็ย้อนนึกเอานะ อะไรที่มันเป็นพิรุธ อะไรที่มันเป็น คือความจริงมันเล่าไม่ยากหรอกค่ะ ความจริงมันเล่าไม่ยากหรอกนะ นึกเอา นึกเอานะ อย่างน้อยอ่ะ ก็ให้รู้ก่อนวันสุดท้ายก็ยังดีนะ <laughs> อย่าวาดรูปอีกเด้อ หูย เนี่ยมือหนึ่งท็อป ห้ามไม่ได้หรอก ชอบวาดชอบขีดเขียนนะ จิตรกรรมฝาผนังนี่มีตั้งแต่เด็กๆ จินตนาการเยอะ <laughs> ปกติก้าวหนึ่งหกสิบเซนใช่ไหมพี่ แค่เดินปกติใช่ไหมคะ นะ นั่นแหละ อะไรที่มันเป็นจุดน่าสนใจนะ อะไรที่มันเป็นจุดน่าสนใจก็อย่าปล่อยผ่าน อย่าคิดว่า อย่ามัวแต่อคติว่าเขาใส่ร้าย อย่ามัวอคติแต่ว่าที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าโดนนั่นโดนนี่โดนใส่ร้ายโดนเติมโดนเติมนะ อย่าไปคิดเรื่องการเติมค่ะ คิดก่อนว่าความน่าจะเป็นของคนที่อยู่ตรงหน้า มันจะเป็นไปได้ไหม คิดก่อนนะ มันจะเป็นไปได้ไหม แม่น้องชมพู่อายุเท่าไหร่ครับ สี่สิบสี่ ปีค่ะ อายุ สี่สิบสี่ ปีนะ อย่างน้อยพิจารณาคนที่อยู่ตรงหน้าก่อน ว่าน่าจะเป็นไปได้ไหม มึงคิดนะ การจะไว้ใจใครเนี่ย คิดก่อน เรื่องอะไรขนาดนี้นะ ใช้สติให้มากนะ สะกิดแล้วสะกิดอีกกูเนี่ย อีผู้หญิงคนนี้เนี่ย กูสะกิดสะกิดแล้วสะกิดอีกนะ กูพูดอยู่บ่อยๆ พูดอยู่ย้ำๆ พูดอยู่ซ้ำๆนะ ว่าเส้นหมี่มันไปได้ยังไง ถ้ามึงไม่ไปเส้นหมี่มึงไปได้ยังไง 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 สรุปแล้วมึงไปหรือมึงไม่ไป แต่ถ้ามึงไม่ได้ไปนะ ข้อเท็จจริงอยู่ที่ตัวมึงนะ ความจริงอยู่ที่ตัวมึงนะ ถ้ามึงไม่ได้ไปเส้นหมี่มึงไปได้ยังไงนะ มึงลองคิด ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คิดแบบไม่มีอคตินะ ถ้ามึงไม่ได้ไป เส้นหมี่มึงไปได้ยังไง ให้มึงคิดใจเย็นๆตั้งสติแล้วก็คิดอย่าอคตินะ เกิดมาชาติหนึ่งเรื่องสำคัญมากๆ อย่าปล่อยให้ใครหลอกเรานะ เรื่องที่สำคัญคอขาดบาดตายขนาดเนี้ยอย่าปล่อยผ่าน อย่าปล่อยให้ใครหลอกเรานะ เข้าที่พักไม่ได้ทำอะไรหรอกพี่เอ้ยไม่รู้จะตัดผมไม่รู้จะเย็บผ้าไม่รู้จะพับดาวไม่รู้จะทำอะไรเมื่อก่อนนี่เป็นยุคพับดาวกันนะเย็บผ้าตัดผมทำแกงสารพัดงานจะทำเดี๋ยวถักผมให้เพื่อนนะเป็นช่างเสริมสวยบ้างทำอะไรบ้างได้ยินเขาเล่ากันมาข้างในนะ นั่นแหละ อยู่ข้างในเนี่ย เพื่อนเยอะไม่มีเวลาคิดหรอก ตอนนี้ สบายนะตอนนี้สบายมีเวลาเป็นของตัวเอง เป็นอิสระนะใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งแล้วนึกย้อนนะว่าเรื่องราวที่เขาเล่าในนั้นน่ะ เรื่องราวที่เขาเล่ามามันมีความน่าจะเป็นจริงไหมใช้สมองตัวเอง อย่าปล่อยให้คนอื่นเขาหลอกเรานะอย่าปล่อยให้คนอื่นเขาหลอกเราอย่างน้อยๆอ่ะเราอายุเท่านี้แล้ว ให้รู้ก่อนจบเกมก็ยังดี ให้รู้ก่อนจบก็ยังดีนะฉันพูดเนี่ยฉันไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรเลยนะฉันบอกให้นะที่พูดเนี่ยนะแม่ชมพู่พูดเนี่ย ตัวผู้พูดไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะฉันเห็นแก่ว่าที่ประโยคที่เธอพูดเมื่อเช้าน่ะนะฉันเห็นฉันเห็นประโยคที่เธอพูดเมื่อเช้าว่านานแค่ไหนก็ยังไม่มีความหวังดี เปล่าเลยกูหวังดีตลอดแต่มึงไม่เห็นนะมึงไม่เห็นมึงไม่มองกูมีความหวังดีตลอดเลยนะ ใช่เตือนสติค่ะพี่ตลอดไลฟ์พี่นัทสวัสดีค่ะ เตือนสตินะมึงอยู่กับใครนะมึงอยู่กับใครมึงเชื่อใจเขาอะมึงต้องใช้สติตัวเอง ทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างนะทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตเราคือชีวิตเราลมหายใจเราคือลมหายใจเราลมหายใจเขาคือลมหายใจเขามึงคิดนะว่าถ้ามึงไม่ได้พาเส้นมึงไปใครจะเอาเส้นมึงไปได้แล้วเขาเอาไปเพื่ออะไรนะคิดดูดีๆนะคิดดูดีๆนะ สิ่งที่ ผู้หญิงคนนี้พูดเนี่ยนะไม่ได้มีประโยชน์กับผู้หญิงคนนี้เลยแม้แต่น้อย สิ่งที่กำลังพูดเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์กับแม่ชมพู่เลยค่ะ ไม่ได้มีประโยชน์กับแม่ชมพู่เลย แต่ยังไงยังไง ถ้าอนาคตมันเกิดอะไรขึ้น ลองคิดดูนะ ลองคิดดูนะ นึกถึงสิ่งที่กูพูดนะ ถ้าวันไหนว่างๆ ถ้าวันไหนมีเวลาที่อยู่กับตัวเอง ถ้าวันไหนที่มีโอกาสได้มีสมาธินะ ลองคิดดูนะว่าสิ่งที่กูพูดเนี่ยมันน่าจะมีความจริงอยู่บ้างไหมนะ ถ้ามึงไม่ได้ไปอ่ะ ใครกันที่เอาเส้นมึงไปได้ เขาเอาไปเพื่ออะไร นะ ถ้ามึงไม่ได้ไป เส้นมึงไปได้ยังไง แล้วคนที่เอาเส้นมึงไป เขาเอาไปเพื่ออะไร มึงคิดดูดีๆนะ มึงคิดดูดีๆนะ กูไม่ได้กล่อมประสาทมึงหรอกนะ แต่สมองมึงมีอะแต่ว่ามีน้อยกว่ากูนะ สมองมึงมี มึงมีน้อยกว่ากูนะ อืม ใช่ค่ะคุณครูชลธีแม่สาก็เข้าไปนั่งฟังนะแม่สาคือแลกเปลี่ยนความคิดกันอะไรที่เราไม่เข้าใจเราถามถามแล้วให้เขาอธิบายจนเราเข้าใจนะแม่สาถามท่านอัยการถามท่านทนายของแม่สานะคะถามทนายของแม่สานะว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นอย่างนี้ได้ไหมมันน่าจะเป็นอย่างนั้นได้ไหม นะ ทนายคะการที่เราจะเดินอ้อมตัวเด็กคนหนึ่งมันต้องใช้เวลาห้านาทีดับไฟเดินเนี่ยสามารถเป็นไปได้ไหมท่านทนายก้าวแบบผู้ชายหนึ่งก้าวจะไปกี่เซนกันนะได้ไหมหนึ่งเมตรได้ไหมสองก้าวต่อหนึ่งเมตรแล้วความกว้างเก้าสิบเซนเนี่ยเราจะใช้กี่ก้าวมันต้องใช้เวลากี่นาทีประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีหรือกี่นาทีนะทำไมต้องเช็คเวลาตรงนี้กี่นาทีเพื่อที่จะไปเช็คเวลาต่อจากอันอื่นอีกมันมันจะกี่นาทีมันจะกี่นาทีมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะมันมีหลายสิ่งหลายอย่าง คิดได้คิดอย่างน้อยๆอ่ะก่อนตายเราต้องไม่ใส่ความใครนะก่อนตายอย่าอย่าอคติกับใครก่อนที่จะอะไรอะไรนะ ทำจิตใจให้คิดตามแล้วเธอจะรู้รู้ด้วยตัวเธอเองอย่าให้ใครมากล่อมประสาทอย่าให้การพยายามเอาตัวรอดอ่ะ มันหลอกเรานะอย่าให้การพยายามเอาตัวรอดมันหลอกเราคนเรากล้าทำกล้ารับแมนๆไปเลยนะ พี่บังดีนสวัสดีค่ะ